ช่างกล้องฮะ
ขอบคุณค่ะ นี่ไงเอาไหมไหมไหม เพราะเดี๋ยวต้องใช้งานแรงงานเยอะ เยอะเลยค่ะ ตัวเล็กเอาเอาอีกไหมลูกเอาไหมหยิบได้เลยนะลูกนะไม่เอาอะไร ไม่เอากระเทียมเจียวเหมือนเดิม
ได้เลยพี่ตามสบายเลยค่ะ เอ้ยอันนี้ไม่เอากระเทียมเจียว ใช่ไหม
เอาใหม่เอาให้น้องใหม่
เอาใหม่ได้เลย
หยิบได้ค่ะ
แป๊บนึงนะคะพี่เอาอะไรคะ
ไม่ใส่หมู
ค่ะ อันนี้สลาคนขับรถแต่ว่าของเขา
เยอะๆหน่อยเนาะเดี๋ยวจะไม่อิ่ม
โอเคค่ะ โอ๊ะ
อันนี้ค่ะอันนี้
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เอาปู่เข้าไปข้างในเสื้อ
เอาลูกเอาคนเล็ก
ได้แล้วผม
ใส่นิดหน่อยได้ไหมลูกมันลงไปแล้ว
มีแล้ว
มันมันลงไปในหม้อแล้วนิดนึงอ้าวเดี๋ยวลืมเอากุ้งให้ลูกเลย เอาลูกอ่ะ
อันนี้หยิบ
ร้อนนะคะ
ขอต้ม
จ้ะคูณละเก้าสิบเก้าจ้า ยิ้มด้วยสิคะตักกุ้งตักหมึกก็ยิ้มด้วยค่ะ
มีบรีฟ
เราต้องสู้กล้องค่ะ
ร้านลาเกินไปหรือเปล่าคะ คุณแม่มาแป๊บนึงนะคะแม่มากี่คนด้วยเดียวพอไหมคะ แม่ไม่อิ่มมาเติมเพิ่มนะคะ ปิดฝา
ลูกสาวนี่ไปยุเห็นไม่ได้หยุดปากเลย งมแงง
บอกแล้วลูกว่ามาต้องกินนะลูกบ้านไม่มีอะไร
อ่ากินให้อิ่มสาธุ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
อุ้ยมีแบงค์เทาด้วยเหรอ
แลกไง
ว้าว
แลกไง มีสองเท่าไม่ใช่เหรอ
มีสองเทาแล้วด้วย
ได้มาทั้งขวดเลยเหรอ ไปไปขอ
เจอทายก
ชอบเลยสะใจเลยสิ จ้าระวังหม้อนะระวังร้อนนะคะ
อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร
กระดูกไก่ป่ะ
อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจ ไม่มีวัน
ไม่อิ่มมาตักมาเพิ่มได้นะคะ เครื่องหมุนได้นะคะ
ข้าวต้มไหมคะ ภาพรักที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันตอนเราพบกัน
ข้าวต้มไหมคะ สมาชิก วี ไอ พี มาเอาข้าวต้ม
ภาพที่เธอปรบมือให้ฉันตอนที่ร้องเพลงนี้ฟัง
ขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ภาพที่เธอหัวเราะร้องไห้
ค่ะหยิบได้เลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
เราไม่มีบังเลย เจ๊ข้าวต้มสองอันเหรอ อันเดียวก็พอมั้งหรือเอาสอง
อะไร
เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง หรือสอง
หืม
นี่มันช้าถามเขาก็ได้มาแจกคนมีคนยืนยืนยืนแต่ละคนเลยยืนตำแหน่งเลยสับคนเดียวมันช้าเผื่อ เจ๊ไม่อยู่กับหนูเหรอ อยู่นี่ไงเสื้อต่าง พนักงานคนสองคน
ตามนั้นแหละตามที่ แม่ประภัยคุยเนี่ย
แม่ประภัยศรี
หรือเรียกกันสั้นๆหญิงเล็ก
หญิงเล็ก ก็เรียกหญิงหน่อยไม่ได้ได้ไงเราไปเรียกให้งงประภัยไหนอีก นี่ก็รีบแล้วเกินใจเย็นจ้ะ
ส่วนมากจะเรียกกันหญิงเล็ก แน่แน่แน่คู่
อ่ะพี่นี้พี่ได้ถ่ายกับพี่เอกให้พี่หน่อย
เอาไปใส่อะไร
ไม่มีใส่ใส่ถุง ประมาณเยอะแยะไม่เอามา ใส่ถานนั้นได้ไหมขอทานคืนได้ไหม
เอาถ่านมาอัน
ต้องหามีสองอันนี่ แล้วสิ พี่ฟ้านี่ค่ะ น้องจัดการให้แล้ว เกือบหมดแล้วค่ะ นี่ น้องเปิดกองบุญที่ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ถวายหลวงปู่หลวงตานะคะ อนุโมทนาบุญกับพี่ฟ้าด้วยนะคะ
ค่ะ รวยๆแห้งๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่ฟ้าและทีมงานและหลายๆคนที่ร่วมกันนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วม ช่วยหาเงินให้หนูที่มาคะ ถ้าเจอน้องทักนะหนู กลัวหนูจะกินเลยไหม
เจ๊บอกว่าให้เร่งไฟแล้วคนเลย
สาธุค่ะ ขอโชคดีมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ หลวงปู่คุ้มครองค่ะ ที่ไหนมงคลหมดเลยค่ะ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
มีรูปลักษณ์หลวงปู่มงคลทั้งหมดนะคะ
เติมอีกไหมคะ
เติมค่ะเติม
เติมเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
มาค่ะ
เลือกเอาเลยค่ะ สาสาธุค่ะ
สาธุ ค่ะ
ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ
สาธุ ถวายหลวงตาไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะคะ
น้อมถวายหลวงตาทั้งหมดนะคะ ขอบคุณค่ะ ครับผมตรงนี้หยิบไปได้เลยนะคะ อันนี้ฟรีเลยค่ะ
รูปหยิบฟรีค่ะ
ค่
สาธุจ้า
เป็นเม็ดเขียวๆเมื่อกี้
ะ
สาธุจ้า เออคืออะไรคะ
เมื่อกี้ที่บอกเม็ดเขียวๆ
ร่วมบุญถวายหลวงตาทั้งหมดค่ะ โอ้ สาธุค่ะ ขอให้ขายของดีๆนะคะ สาธุค่ะ นี้นี้เก็บไปก่อนดีไหมลูกตรงเนี้ยให้มันให้มันยุบก่อน ม่วงไหม นี่อะไรเนี่ยอะไร อันนี้ อันนี้แจกฟรีอันนี้ผ้าผงเขาฝากมาจากกรุงเทพ
พรีเซนเตอร์โชว์หน่อยฮะ <laughs>
ใช่ค่ะสีแดงมันไม่รู้ สีอะไรดีอันนี้